ผู้เรียนต้องเป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในตนเอง ภูมิใจในถิ่นฐานและประเทศชาติ มีความเชี่ยวชาญสามารถ หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ ตามแนวทางที่ตนเองถนัดและสนใจ
โรงเรียนบ้านสมบูรณ์เบญจานุเคราะห์
โรงเรียนบ้านสมบูรณ์เบญจานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีจำนวนนักเรียนเพียง 7 คน ครูผู้สอน 1 คน และครูธุรการ 1 คน
จะปฏิรูปการศึกษาไทย ต้องร่วมมือร่วมใจในทุกฝ่าย เอาความถนัดของผู้เรียนเป็นจุดหมาย เอาความสนใจของ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ โรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนมากกว่า 15,000 โรงทั่วประเทศไทยในขณะนี้ ซึ่งมีปัญหามากมาย โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนการสอน สืบเนื่องมาจากขาดแคลนบุคลากร งบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์ด้านต่างๆ ในขณะที่นักเรียน 7 คน มี 6 ระดับชั้น แต่ละชั้นต้องเรียน 8 สาระ ในขณะที่มีครูผู้สอนเพียงคนเดียว และนอกจากนั้นนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ยังอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เมื่อสภาพบริบทเปลี่ยนไปดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ครูไทยจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปรับการเรียนของผู้เรียน และปรับเปลี่ยนการสอนของตนเอง จากการยึดเนื้อหาตามหลักสูตร และตามระดับชั้นเป็นสำคัญ สู่การยึดวิถีชีวิตของผู้เรียนแต่ละคนเป็นสำคัญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราสามารถพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ก็คือ เราจะไม่ยึดติดเนื้อหาตามหลักสูตร เราจะไม่ยึดติดกับระดับชั้น แต่เราจะหันมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นรายบุคคล เหมือนคุณหมอรักษาคนไข้นั่นเอง กล่าวคือ คุณหมอต้องเช็คอาการป่วยของคนไข้แต่ละคนก่อน แล้วจึงมอบยาตามอาการป่วยของคนไข้แต่ละคน ครูผู้สอนก็เช่นกัน หากถือว่าวิชาชีพครู เป็นวิชาชีพชั้นสูงอย่างแท้จริง ครูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายคน แล้วจึงมอบกิจกรรมตามความแตกต่างระหว่างบุคคลสำหรับขั้นตอนการจัดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลนั้น อันดับแรกนะครับ ครูต้องวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายคน และในการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายคนนี้ ครูเราจะต้องสามารถตรวจสอบได้ว่า นักเรียนมีพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียนรู้อยู่ในระดับใด ถ้าหากครูพบว่านักเรียนคนใดที่ยังมีพื้นฐานการอ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณพื้นฐานและการใช้เทคโนโลยียังไม่เพียงพอครูจะต้องเริ่มสร้างพื้นฐานตรงนี้ซะก่อนสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนำเสนอผลงานของตนเองนะครับในแต่ละวัน
บ่ใส่เด้อกับ
3
ผลงานเฮ็ดไว้ ถึงใจอย่างแรกเด้อครับ ช่วยตกเป็นวีโฮฮาโฮฮาโฮ
ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สำหรับขั้นที่2นี้นะครับ เมื่อนักเรียนมีพื้นฐานดีแล้ว ก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เป็น โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียน ค้นคว้าหาคำตอบจากคำถามที่ตัวเองสงสัย
สงสัยว่าคนเกิดจากอะไร
สงสัยเพราะว่าไก่เกิดมาได้อย่างไร
ผมสงสัยว่าลูกเกิดมาได้ยังไงครับ
หลังจากนั้นก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบด้วยตนเอง
จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่
ส่งต่อความงดงามกับเด็กจริงหรือไม่
หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนำเสนอผลการค้นคว้า
จากคนในโทรศัพท์แล้ว คนเกิดจากลิงค่ะ ดูที่โทรศัพท์หนูทราบว่าไก่เกิดมาจากไดโนเสาร์ค่ะ
ผมทราบว่าเกิดมา 4,600 ล้านปีครับ
เมื่อนักเรียนค้นคว้าสรุปสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สู่การทำเอกสารเล่มเล็กเป็นผลงานวิชาการของตนเอง สำหรับในภาคบ่ายนั้น บ้านวัดโรงเรียน จะมาร่วมมือกันสร้างเสริมทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนและทักษะอาชีพ สู่การสร้างโรงเรียนให้เป็นครัวของหมู่บ้านในอนาคตต่อไป ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย